แล้ว ถ้าเราไป พลิก business model นี้ใหม่เนี่ย บริษัทใหญ่ๆบางทีเขาอาจจะไม่กล้าก็ได้ เพราะถ้าเขาพลิกของเขาปุ๊บเนี่ยเกิดถ้าหากว่าฐานลูกค้าเขาไม่ชอบขึ้นมาเขาก็สูญเสียลูกค้าเป็นจำนวนมาก นะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ สุดท้ายก็คือ ให้คิดใหม่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่มีใครหรอกที่จะคิดถูกใน ครั้งเดียวแล้วถูกนะครับ แทงหวยยังต้องแทงหลายครั้งนะ ก็ ให้ดูตัวอย่างเลยอ่ะ Apple เนี่ย บริษัท Apple เนี่ยเขาไม่ได้เก่งด้านคิดของใหม่นะ แต่เขาเก่ง โดยเฉพาะ Steve Jobs เนี่ยเขาเก่งในการที่ทำให้ของที่คนอื่นคิดมาแล้วเนี่ยมัน perfect ทำให้คนอยากได้สิ่งเหล่านั้นนะครับ อย่างเช่น GUI Graphic User Interface เนี่ย เขากับ Microsoft ก็ไปเห็นมาที่ Xerox PARC นะครับ ซึ่งไม่มีคนใน Xerox ก็ไม่สามารถทำให้มันสำเร็จได้ แต่ว่า Steve Jobs ก็มาทำให้เป็น Apple ได้ใช่ไหมครับ iPod ที่คนใช้กันเยอะแยะเลยเนี่ย เมื่อก่อนก่อนที่ iPod จะดังเนี่ย มันมี Sony Walkman นะครับ iPhone มันก็เป็นแค่โทรศัพท์ แต่ว่าเขามาเปลี่ยน interface ใหม่ใช่ไหมครับ iPad Tablet เนี่ยครับ Microsoft เคยคิดมาก่อนแล้ว แต่ทำไม่สำเร็จ เพราะว่ามันออกมามันใช้ยาก มันไม่สวยงาม คนก็เลยไม่ค่อยชอบใช้กัน นะครับ จะเห็นว่า Apple เนี่ยเขาเป็นเลิศเลยในด้านการคิดอะไรใหม่ ๆ อันนี้คือที่คนคิดกัน แต่ว่าจริงๆแล้วที่เขาเป็นเลิศจริงๆ คือด้านว่าเขาทำไอ้ของเก่าเนี่ย เขาคิดใหม่ ทำให้ของเก่าเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นครับ นี่มี quote อันหนึ่งจากในหนังสือซึ่ง ผมก็ชอบนะงั้นเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ ก็เขาบอกว่าถ้าเราคิดว่า นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันยากในการคิดออกมาแล้วเนี่ย การที่จะทำ คิดนวัตกรรมใหม่ๆ ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งเล่าออกมาให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆเนี่ย มันยิ่งยากมากกว่าเดิมเสียอีก ครับ เพราะงั้นเนี่ยการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ก็ ข้อ4นะครับกฎข้อที่4คือ you can't do it alone นะครับ ก็ สำหรับกฎข้อนี้เนี่ยก็บอกอยู่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราทำอะไรทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้หรอกนะครับ เรามาลองดูนะครับเรื่องของทีมเวิร์กเนี่ยว่า บริษัทที่ยิ่งใหญ่อย่าง Apple เนี่ยหรือจะเป็น Microsoft หรือจะเป็น Facebook เนี่ยเขาไม่ได้ ทุกคนเขาไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ ส่วนใหญ่เราจะรู้จักแค่ ตัวหลักอย่าง Apple เราก็จะรู้จักแค่ Steve Jobs นะครับ แต่เบื้องหลัง Steve Jobs เขามีคนชื่อ Steve Wozniak นะครับเขาก็ช่วยงาน Steve Jobs อยู่มีเป็นคู่คิดกันนะครับ ส่วนบิลเกตก็จะมีพอล อัลเลนนะครับมาร์คซักเคอร์เบิร์กก็มีเอ็ดวาร์โดซาฟรีนนะครับ ซึ่ง จำเป็นในการที่มีคนมากกว่าหนึ่งคนมาช่วยกันทำงานนะครับ เขาก็พบว่าเรื่องของการทำแผนธุรกิจมันไม่ได้สำคัญมากมายเท่าที่คิดหรอกที่สำคัญกว่าเนี่ยคือเรื่องของผู้ก่อตั้งนะครับซึ่งจะให้ดีเนี่ยควรจะมีผู้ก่อตั้งสัก 2-3 คนนะครับแล้วก็ เราไม่ใช่ว่าเอาคนที่มีความสามารถเหมือนกันมาอยู่ด้วยกันนะครับยิ่งคนที่มีความสามารถมาอยู่ด้วยกันมากแค่ไหนเนี่ยมันก็จะยิ่งทะเลาะกันมากแค่นั้นเพราะต่างคนก็ต่างมีอีโก้นะครับ ถ้าลองไปถามนักนิเวศวิทยาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ย สัตว์ แต่ละชนิดเนี่ย สัตว์สองชนิดดีกว่าสัตว์สองชนิดที่มีวิถีชีวิตที่คล้ายคลึงกันเนี่ย ไม่สามารถจะอยู่ด้วยกันได้นะครับต้องมีใครตายกันไปสักคนหนึ่ง นะครับ เราเลยได้ยินคำพูดที่ว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าแย่งอาหารกันฆ่ากันเองนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของทีมเวิร์กนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องของว่าถ้าเราต้องการทีมเวิร์กแล้วเนี่ยเราจะไปหาทีมของเรายังไงนะครับ ทำยังไงให้คนเนี่ยมาอยู่ในทีมเรานะครับอย่างแรกเลยให้ passionate คือให้รักมันอย่างจริงจังนะครับรักในสิ่งที่เราจะทำเนี่ยอย่างจริงจังนะครับ เขาบอกว่าคนเนี่ยจะถูกดึงดูดเข้ามาหาความรักของเราลองคิดสภาพดูว่าถ้าเรารักอะไรอย่างจริงจัง เราพูดเกี่ยวกับมันคนที่เขาฟังเราเนี่ยเขาจะรู้สึกได้ถึงพลังงานที่มันแผ่กระจายออกมาจากตัวเราเนี่ย ว่าเรารักมันจริงๆแล้วมันเขาจะเริ่มเข้าใจจริงๆว่า มันสำคัญจริงๆมันน่าทำจริงๆนะครับเพราะงั้นเนี่ย สำคัญมากให้ รักมันอย่างจริงจังรักในสิ่งที่เราจะทำอย่างจริงจังนะครับ จากนั้นก็ไปให้หาคนไปหาให้ถูกที่นะครับพวกงาน สัมมนาซึ่งเราอาจจะเจอคนนู้นคนนี้เราก็ได้คุยงานกันนะครับสุดท้ายก็อาจจะได้ร่วมงานกันนะครับ สังคมกับเขา ไปที่งานสัมมนาอย่านั่งเฉยๆอย่านั่งคนเดียวกินข้าวอย่ากินคนเดียวกินกับคนอื่นพยายามถามเขาว่าเขาทำอะไรคุยกับเขาเสนอตัวว่าเราทำอะไรเขาทำอะไรเรามาร่วมงานกันได้หรือเปล่า นะครับ มี network มีรู้จักใครที่ไหนใช้มันอย่าไปเก็บไว้พยายามใช้มัน แล้วก็ใช้พวกเทคโนโลยีถึงคนที่เรารู้จักเนี่ยจะอยู่คนละทวีปกันเรามีพวกอย่างน้อยเราก็มีอีเมล เราสามารถทำ video conference เรามี social networking ก็ใช้มันซะนะครับ กฎข้อที่ 4 บอกว่า เราทำมันด้วยตัวเองไม่ได้หรอกทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้หรอกนะครับแต่กฎข้อที่5เนี่ยก็บอกว่าเราต้องทำมันด้วยตัวคนเดียวนะครับมันก็ค่อนข้างขัดแย้งกันนะเดี๋ยวมาดูทำไมนะครับ ชีวิตของผู้ประกอบการเนี่ยเป็นชีวิตที่มันโดดเดี่ยวนะครับ แล้วมันก็ ต้องรู้ไว้นะครับว่ามันเป็นการยากที่จะทำด้วยตัวคนเดียว แต่ว่าถ้ามันเป็นความฝันของเราเนี่ย มันคงไม่มีใครฝันเหมือนเรานะครับมันอาจจะคนอื่นจะฝันคล้ายๆกับเราแต่มันคงไม่มีใครที่เขาฝันเหมือนเรา ถ้าเขาฝันเหมือนเรากันเปี้ยเหมือนกันเปี้ยเลยเขาอาจจะกลายเป็นศัตรูเราก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายก็คือว่าที่ต้องการบอกคือว่า ต้องทำมันเองนะครับไม่มีใครมาทำแทนเราได้นะครับอย่างงอมือนะครับงอเท้าทำมันเองนะครับ อีกอย่างนึงจะบอกคือว่า เพราะว่าในโลกนี้มันไม่มีใครเนี่ยที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขได้หรอก นะครับ แม้กระทั่งตัวเราเองเรายังไม่สามารถทำให้ตัวเองมีความสุขตลอดเวลาได้เลยแล้วเราจะไปคาดหวังว่าจะมีใครมาช่วยทำให้เรามีความสุขได้อย่างไรนะครับ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยแทนที่เขาจะช่วยเราบางทีเขาอาจจะเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของเราก็ได้นะครับ เราจะเคยได้ยินเขาพูดอยู่เสมอว่าเธอจะไปเปิดธุรกิจเหรอนี่เธอจะลาออกจากงานงานเธอออกจะมั่นคงจะลาออกมาทำไม นะครับ ก็เขาก็หวังดีนะครับแต่เราก็เชื่อมีความเชื่อของเรานะครับ ชูการ์เรย์โรบินสันนะครับเขาเป็นนักมวยเป็นแชมป์โลกนะครับซึ่ง เขาก็ เคยพูดเอาไว้นะครับว่าการที่จะเป็นแชมป์ได้เนี่ย เราต้องเชื่อในตัวเราเองในขณะที่ ไม่มีใครเลยที่จะเชื่อในตัวเราครับ น่าสนใจดีเป็นคำพูดของแชมป์โลกคนหนึ่งนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยต้องการจะบอกอะไรนะครับก็คือต้องการจะบอกว่าให้เตรียมตัวไว้รับความโดดเดี่ยวซะนะครับเมื่อได้พบกับความโดดเดี่ยวจริงๆแล้วเนี่ยจะได้ไม่ตกใจนะครับ แต่เมื่อเราพบกับความผิดหวังบางทีเราก็ต้องมีที่เกาะนะครับก็ คำแนะนำบางส่วนก็คือว่าให้ไปลองไปคุยกับ ผู้ประกอบการคนอื่นเสียนะครับว่าเขาเจอในสิ่งที่เหมือนกับเราหรือเปล่านะครับถ้าเขาเจอในสิ่งที่เหมือนกับเราแล้วก็เขาทำอย่างไรก็จะแก้ปัญหายังไงนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะทำคือว่าให้เก็บประสบการณ์นะครับลองเก็บเอาไว้อาจจะเขียนจดเอาไว้ว่าเราเคยทำอะไรสำเร็จมาบ้างนะครับแล้วเราจะมีความมั่นใจเมื่อเรา เกิดผิดหวังทำอะไรไม่สำเร็จขึ้นมาลองมองกลับไปดูว่าเราเคยทำมันสำเร็จมาแล้วใช้ตรงนั้นเป็นกำลังใจให้เราในการ ลุกขึ้นมาใหม่ ครับ ท้ายสุดก็คือ จงภูมิใจในตัวเองนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ทำในสิ่งที่หลายๆคนเขาไม่กล้าจะทำเราลาออกจากงานเรารัน business ของเราเราจะล้มหรือเราจะยืน สุดท้าย มันก็เป็นของเรา นะครับ เราก็กล้าทำมันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ภูมิใจนะครับ กฎข้อต่อมาคือให้บริหารความเสี่ยงนะครับ คราวนี้มาดูอีกทีความเสี่ยงคืออะไรนะครับ สำหรับผู้ ประกอบการนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่าว่า เราพูดถึงเรื่องการเงินดีกว่า การเงินนี่มันชัดดีนะครับ บอกว่าสมมุติเรามีเงินอยู่1 ล้านเนี่ยเราจะทำยังไงกับเงินนะครับ บางคนก็บอกว่า เอาไปฝากธนาคาร บางคนก็บอกว่าเอาไปลงทุนในหุ้น ลงทุนในพันธบัตร ซื้อทอง หรือเมื่อเก็บไว้ที่บ้าน ขุด ดิน เอาใส่ไหไว้แล้วก็ฝังดินไว้หลังบ้านนะครับ ก็ มันมีหลายวิธีใช่ไหมครับ แล้วทำไมต้องมีหลายวิธี ในเมื่อสิ่งที่มัน น่าจะกำไรที่สุดคือไปซื้อหุ้น ที่มันแตกต่างกันก็คือว่าในแต่ละวิธีเนี่ยถึงแม้หุ้นจะกำไรที่สุด แต่มันก็เป็นวิธีที่เขาบอกกันว่าเสี่ยงมากที่สุด นะครับ วิธีที่เสี่ยงน้อยสุดก็คืออาจจะเป็นการเอาเงิน1 ล้านใส่ไหแล้วก็ฝังดินไว้หลังบ้านเนี่ยอาจจะเสี่ยงน้อยสุดใช่ไหมครับ แต่ทุกวิธีมันก็มีความเสี่ยงของมันนะครับ ฝังดินไว้เกิดโจรมาเขารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเขาขุดไปเลยทำไงใช่ไหมครับ บอกว่าเอาไปฝากธนาคารไป เกิดธนาคารมันล้มไปทำยังไงนะครับ หรือเกิดวันหนึ่งประเทศโดนรุกรานเข้ามาเขาบอกเขายึด ประเทศที่รุกรานเราเนี่ยเขาบอกว่าเขายึดเงินกลับประเทศหมดเลย มันก็เสี่ยงอยู่ดีนะครับ หรือไม่ก็อีกอย่างนึงคือว่าเงินเฟ้อ วันนี้เงิน 30 บาท อาจจะซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ชามนึงนะครับ อีก 10 ปีผ่านไป 30 บาท อาจจะเหลือ ขนมปังแผ่นหนึ่งนะครับ หรืออาจจะเหลือลูกอมเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ย เงินค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถึงแม้เราจะไม่ จะเลือกงานที่มันเสี่ยงน้อยที่สุดแล้วเนี่ย มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ Not taking risk is risky นะครับ คือไม่รับความเสี่ยงเลยก็เป็นความเสี่ยงแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้ในมุมมองของ ผู้ประกอบการเนี่ยเขาบอกว่า เราไม่ได้ รับความเสี่ยงนะ เราบริหารความเสี่ยง ครับบริหารคืออะไรบริหารคือเรา list ออกมาดูว่าเรามีความเสี่ยงอะไรบ้าง เราประเมินความเสี่ยงในแต่ละรูปแบบ แล้วเราพยายามให้ทำให้ความเสี่ยงโดยรวมเนี่ยมันเหลือน้อยที่สุด นะครับ แน่นอนว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็ประเมินความเสี่ยงไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแผนที่เขาจะจัดการความเสี่ยงเนี่ยก็จะมีไม่เหมือนกัน มันก็เลยมีว่าบางคนก็อยากจะลงทุนในหุ้น บางคนก็อยากลงทุนในพันธบัตร บางคนก็อยากลงทุนในกองทุนรวมนะครับ แต่ที่แน่ๆคือเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า plan B นะครับ ว่าเกิดว่าไอ้สิ่งที่เราลงทุนไปแล้วมันไม่ work ขึ้นมาเนี่ย เราจะมีทางแก้ไขมันยังไง เราจะมีทางหนียังไงนะครับ อีกเรื่องนึงที่สำคัญที่สุดคือเรื่อง room don't run out of money นะครับ ก็คือบอกว่า เงินเนี่ยมันมีค่าอย่า ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยอย่าใช้เงินให้หมด ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นแน่นอนนะครับ เราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ค่าไฟไม่มีจ่าย ค่าแรงพนักงานก็ไม่มีจ่ายนะครับ ค่าเอกสารสมมติจะได้สัญญา100 ล้าน แต่ไม่มีเงินซื้อ หมึกปรินเตอร์มาปริ้นเอกสาร ยื่นเอกสารไม่ทันนะครับ ลูกค้าเขาก็ไม่เอาเราใช่ไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยเป็นกฎเหล็กข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยว่า อย่าใช้เงินหมดนะครับ เก็บเงินสำรองไว้ด้วยนะครับ เอ๊ะอันนี้พูดไปแล้วเนาะ manage risk ครับ กฎข้อต่อไปคือให้ เรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำนะครับ ในข้อนี้เนี่ย ขอพูดถึงเรื่องของผู้นำก่อนนะครับ ผู้นำเนี่ยไม่ได้บอกว่าบอกให้เป็นผู้นำนะไม่ได้บอกให้ฉลาดนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าลูกน้องเรานะครับ แต่สิ่งที่เราต้องทำได้คือว่าเราต้อง สร้างแรงบันดาลใจได้ เราต้องทำให้ลูกน้องเนี่ยอยากทำงานกับเรานะครับ เราต้องสามารถคุยกับคนอื่น สื่อสารไอเดียของเราเนี่ยคนอื่นทำให้คนอื่นเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อได้